อาบน้ำเสร็จแต่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ
หมุน
ร้องหาใคร
ถอย
อ้าวไปไหน
เดินหน้าไม่เป็นถอย
ไปไหน อ้าวเดินทำไมถอยหลังอย่างนั้น
ถอยหลังกลับบ้าน
<laughs> ถอยหลังกลับบ้านโอ้ยแม่คำหมื่นของเราเป็นอะไรเอาถอยโอ้เป็นอะไร
เฮ้ยนี่
มาแบบแปลกๆนะคะแม่ทุกท่านวันนี้นะ
โอ้
เต็มบอกด้วยเต็ม
เออ หาพี่ดาวไม่เจอครับ มายืนเฝ้าครับไม่เห็นพี่ดาว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะวันนี้อาบน้ำนะคะแม่ๆนะคะแต่ทำไมมีส่งเสียงร้องคำรามเป็นอะไรนะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะแม่ๆว่าเป็นอะไร เป็นอะไร อาบน้ำเสร็จไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหม อาบน้ำเสร็จไม่ยอมกลับบ้านนะคะทุกท่านนะคะ จะไปไหน อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะส่งเสียงร้องคำรามนะคะบัวตองก็ร้องอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะ บัวถึงไม่น่าล่ะบัวตองส่งเสียงร้องดังลั่นบ้านเลย
บัวตองร้องไหม
ร้อง บัวตองก็ร้องล่าเริงนะคะแม่
ข่าวปะ
สงสัยได้ยินเจ๊หมื่นร้องแน่ๆเลยนะคะ
เอาหญ้าให้กินแล้วปะ
เอาหญ้าให้กินแล้วนะคะ อ้วนของเราเป็นอะไรเนาะแม่ๆวันนี้นะคะ อาบน้ำเสร็จแต่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ
หมุน
ร้องหาใคร
ถอย
อ้าวไปไหน
เดินหน้าไม่เป็นถอย
ไปไหน อ้าวเดินทำไมถอยหลังอย่างนั้น
ถอยหลังกลับบ้าน
<laughs> ถอยหลังกลับบ้านโอ้ยแม่คำหมื่นของเราเป็นอะไรเอาถอยโอ้เป็นอะไร
เฮ้ยนี่
มาแบบแปลกๆนะคะแม่ๆทุกท่านวันนี้นะคะ ดู
ไม่เดินหน้ากลับบ้านนะ
<laughs> ไม่เดินหน้านะคะถอยหลังอย่างเดียวน่ะจะเป็นอะไรยังไงอะ ส่งเสียงร้องคำรามนะคะถอยหลังนะคะ ไปกลับบ้าน น้องรออยู่ที่บ้าน นะคะในระหว่างทางนะคะก็เจอแม่มูลนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าร้องหาใครเนาะอ้าวแม่มูลหยุดทำไม แม่มูลอยากถามว่าคำหมื่นเธอร้องทำไมนะคะ นี่นะคะ แม่มูลบอกว่าฉันได้ยินเสียงเธอร้องน่ะ นะคะดูนะคะแม่มูลก็จอดถามนะคะเธอร้องหาใครเธออาบน้ำไม่มีเพื่อนหรอคำหมื่นนะคะ สงสัยอาบน้ำเชือกเดียวไม่มีเพื่อนนะคะ นะคะ เป็นยังไง เป็นยังไงคะ โอ้โอ้ หมุนหมุนหมุน ถามหน่อยก็ไม่ได้นะคะแม่แม่ มันเป็นยังไงอ่ะ โอ้ ถามก็ไม่ได้นะคะแม่แม่อารมณ์ไม่ดีนะคะวันนี้นะคะ โอ้ยเนาะคำหมื่นของเรานะคะ หางก็ชี้ฟ้านะคะ สงสัยไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันเนาะแม่แม่เพราะว่าฝนตกนะคะฝนตกมา 2-3 วันติดต่อกันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารีบเดินไปหาใครนะคะ รีบวิ่งไปหาใครหาใคร อ้าวหาพี่ดาว อ้าวคิดว่ารีบวิ่งไปหาใคร
ไม่เจอเพื่อนครับผม
เราจะทำยังไงทีนี้
อันนี้ใส่กันไว้
ตามพี่ดาวไม่อยู่กลับบ้าน
ไปเร็วเร็วเร็ว
มา ถึงไม่น่านะรีบวิ่งมาเนี่ย
<laughs> ดูครับยืนว่างเปล่าเลย
อ้าว
ยืนร้องเลยครับ
น่าสงสารจังเลย
มาเร็วอีกนิดนึงเร็ว
ปะ มา ไปไหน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  โอ้
เอาถูก่อน
อารมณ์ไม่ดี
อ่ะถูก่อนโอ้ เฮ้ถอยถอย เพียนถอยถอย กลับบ้านกลับบ้านถอยถอยถอย เบียนไปเบียนเฮ้ย ถอยถอยถอยกลับไปนู่นกลับไปกลับไป เบียน ลองหาครับไม่มีคนอยู่บ้านครับ ไป ถอยถอยเบียนไป เฮ้ย เบียนไปเบียน เบียนแน่ เฮ้ย ไปเฮ้ย ไป ไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
แต้มออกด้วยแต้มแต้ม
เออเออเออ หาพี่ดาวไม่เจอครับ
ไปยืนเฝ้า
มายืนเฝ้าครับไม่เห็นพี่ดาว
โกรธโมโห ไม่ยอมกลับบ้าน
มา แต่มาแต่วิ่งวิ่ง แต่มาแต่ เอา
จะไปไหนจะไปไหน
บุกแล้วนั่น บุกบ้านแล้ว
ไปยืนเฝ้าที่เขาเลยอ่ะ
นุ่นพี่ดาวอยู่ทางนู้นนะครับ
ไม่เชื่อ
นุ่นพี่ดาวอยู่ทางนั้นนะครับ
ว่าพี่ดาวไม่อยู่บ้านนะคะ
มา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 เร็ว
ไปไหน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 
แน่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 ถอยถอย
นะคะ
มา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 
ไม่เชื่อนะคะว่าพี่ดาวไม่อยู่บ้านแล้วก็โกรธโมโหด้วยนะคะ ป้ากลับบ้านเราพี่ดาวไม่อยู่บ้านนะคะ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย ไปไหนไปไหน อ่ะ ไปไหม
เฮ้ย ไปดู เฮ้ย ไป แน่เฮ้ย เปลี่ยนไป เปลี่ยน ไปเฮ้ย ไป เฮ้ยถอย ถอย ไปเฮ้ย แน่แน่แน่ถอยถอยถอย มามามาผิดบ้านแล้ว ถอยมาถอยถอยมาถอยผิดบ้านถอย ถอยถอย ถอย เบียนไปเบียนถอย เบียนถอย ถอย
โมโหนะคะแม่เอาทำยังไง ไม่อยากกลับบ้านไม่ยอมกลับบ้านนะคะ โอ้ยเขมือนเนาะ วนเวียนอยู่แต่หลักพี่ดาวไม่เชื่อว่าพี่ดาวไม่อยู่บ้านนะคะแม่จะทำยังไงล่ะทีนี้ นะคะ ก็ให้ดูแล้วว่าพี่ดาวไม่อยู่ ไม่ยอมเชื่อเรานะคะ เอาดูหาง ขาสั้นๆนะคะแม่แต่เวลาวิ่งนะคะสุดยอดไปเลยนะคะเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด โอ้มอไซค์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 น้องหมาหลบหลบหมา น้องหมาโอ้ โอ้ เอา มีรอควานโต้งด้วยนะคะควานโต้งวิ่งไม่ทัน โอ้ไปยังไง <laughs> วิ่งไปไหนทำไมรีบจังเลย โอ้โอ้โอ้ทำยังไงน้องวัวอยู่ข้างหน้า น้องวัวอยู่ข้างหน้าทำยังไงล่ะทีนี้เอาย่องมีย่องด้วย กลัวน้องวัวตื่นนะคะ น้องวัวก็กลัว อ้าวอู้อู้อู้ <laughs> เร็วมาก คิดถึงกันมากมายนะคะ และแล้วนะคะ ก็เจอพี่ดาวนะคะแม่ๆนะคะ ไปหาที่บ้านไม่เจอมีโมโหนะคะ และแล้วพี่ดาวก็อยู่ที่หลักด้านนอกพอดีนะคะ เป็นยังไงล่ะทีนี้เจอแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โมโหตั้งแต่ที่สระน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าควานโต้งบอกว่าตอนขาไปก็ไม่เจอขากลับก็ไม่เจอนะคะ ก็มีท่าทีที่จะโมโหนะคะแม่ๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาเจอพี่ดาวหลักด้านนอกแล้วนะคะ สงสัยจะดีใจแล้วนะคะ นี่แหละความรักของสาวๆนะคะแม่ๆ 2-3 วันแล้วที่เราไม่ได้ออกจากหลักในโรงช้างเลยนะคะ วันนี้ก็ภาวนาว่าฝนอย่าตกนะคะ จะเอาสาวๆของเรามาผูกที่หลักด้านนอกนะคะ ไป ดูควานโต้งเรียกหันหลัง ถอยหมุน ยอมไหมอะ ไปเข้าหลักก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ เดี๋ยวคืนนี้ฝนไม่ตกจะให้คุยกันทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศแบบนี้นะคะแม่ๆ สาวๆนะคะ สาวๆบรรทราชนะคะ ก็มีแต่หุ่นไซส์บิ๊กแบบนี้นะคะ ความสุขของช้างความสุขของควานก็ไม่แตกต่างกันนะคะแม่ๆนะคะ ยังไงนะคะ น้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขนาดไปหลักก็ยังมีส่งเสียงร้องคำรามต่ออีกนะคะแม่ๆ